สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมและวันนี้เราจะมาสอนเล่นตัวที่เล่นยากที่สุดใน Mlbb นั่นก็คือ Fanny ครับผมแต่ผมสอนเองคงไม่ไหวผมจึงพาแขกรับเชิญสุดพิเศษวันนี้มาด้วยหรือที่หลายคนบอกว่า RoV มีกินง่าย Mlbb ก็มีลอยดีครับสวัสดีครับพี่ลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนเปรียบเทียบเยอะมากคุณลอยคือผู้เล่นที่โหดที่สุดของ Mlbb เลยอ่ะพี่
อุ้ยไม่ขนาดนั้นครับผมเล่นอยู่คนเดียวนะก่อนหน้านี้ ML อ่ะ
แต่คือคุณลอยตัวจริงเสียงนุ่มมากเลยอะครับ <laughs> คือแบบปกติผมแบบดูคลิปพี่ตลอด
เฮ้ยผมก็ดูคุณเหมือนกันครับ
คุณลอยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณลอยเล่น Fanny แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นแองเจล่าคอยดู step พี่ไปทั้งเกมเลยนะครับ
ได้ครับ
คุณลอยนี้เล่น MLB มากี่ปีแล้ว
2019ครับ6ปีเคยแข่งปี2019แข่งเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ยังแข่งอยู่ไหมครับ
ปีที่แล้วไม่ได้แข่งครับแต่ปีหน้าน่าจะแข่งครับ
อุ้ยพี่จะประกาศตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับปีหน้ามีลงแข่งครับ ไอ้ต้องคุณโต้แข่งไหมคุณโต้อยู่เบคอนไม่ใช่เหรอ
ยังบอกคนดูไม่ได้ครับเก็บไว้เป็นความลับ
จริงๆผมก็ยังบอกไม่ได้นะ
แล้วปกตินี้ถ้าสมมติอย่างเด็กแรงอยากจะฝึก Fanny จะช่ำ
เวลาเล่น Fanny แรกๆเรารับความกดดันหรือการโดนด่าได้แค่ไหนถ้าเราเล่นไก่อะทีมันเจอลุมด่าเราเว้ยแนะนำให้ปิดแชทไปก่อนนะเวลาฝึกเล่น Fanny แรกๆแล้วก็ดูเยอะๆครับ
แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ
มันจะไปตามมุมที่เราเคยดึงตลอด minimap เนี่ยส่วนมากจะดูตลอดเวลาดึงเชือก
ใช้ความเคยชินใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่แต่โทรศัพท์ก็มีผลเยอะนะ Fanny มือถือนี้นี่พุ่งๆเลย Fanny
เด็กใหม่ที่เพิ่งมาเล่น MLB แล้วเขาอยากฝึกถ้าให้พี่แนะนำนี้พี่จะแนะนำให้ไปฝึกเล่นตำแหน่งไหนดีครับ
อยู่ที่ว่าชอบเล่นตำแหน่งไหนมาส่วนมากถ้าให้ผมตอบผมก็คงบอกว่าป่า
เราควรแนะนำเด็กใหม่ยังไงดีพี่
อันดับแรกเราต้องเล่นตัวโกงครับเราต้องรู้ meta ก่อนแล้วก็ต้องไปดูว่าวิธีเล่นมันเล่นยังไงลายฟาร์มลายเดินลายอะไรเรื่องของการฟาร์มเรื่องแบบเผา creep อะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นหลักๆก็จะมี2ลายครับสมมติเราฟาร์ม red เราก็จะไปจบบนสมมติเราฟาร์ม blue เราก็จะไปจบล่างมี2ทางเลือกคือจบบนล่างหรือว่ากลางบนหรือกลางล่างอยู่ที่ว่าตัวครับเป็นตัวละครแบบไหนถ้าเป็น Fanny อย่างเงี้ยเราจะฟาร์ม blue ก่อนเพราะว่าถ้าเราฟาร์ม red ปุ๊บแล้วถ้าเราโดน invade ป่าเนี่ยถ้าเรากด last ไปเนี่ย blue เราจะมีโอกาสโดนเราก็เลยเอา blue มาเล่นก่อนตั้งแต่แรกเลยทำ damage เรื่อยๆครับเงื่อนไขที่ว่าเราป่าตัวเดิมซ้ำไปซ้ำมา
มันก็จะได้เหมือน stack
มันจะมีเรื่องของ stack แล้วก็อย่าลืมตี basic เวลาเล่น Fanny
ต้องตี basic เดิมมันหมายถึงว่าตอนโหดแล้วเราก็ต้องตีธรรมดาเหรอครับ
มันจะเป็น true damage แบบว่าอาจไปกับปุ๊บเสร็จปุ๊บเราอยู่ตรงกลางตัวปุ๊บเราต้องอย่าลืมตี basic ไม่งั้น damage เราจะน้อยเพราะว่าชิ้นแรกที่เราออกจะเป็นดาบเจ็ดสมุทรมันจะทำให้เราตี basic แรงพวกวงในเสร็จปุ๊บแบบไอตี basic สำคัญถ้ามีจังหวะให้ตีควรจะตีแต่ว่าถ้าตีไม่ได้ไม่เป็นไรอันดับแรกเวลาเราเล่น Fanny ต้นเกมเราจะฟาร์มเป็น blue ก่อนนะครับแล้วดาบฟาร์มที่ผมออกจะเป็นฟาร์มสีแดงนะเพราะว่ากดปุ๊บมันจะเพิ่ม damage ครับ
เพื่อนจำเป็นต้องมาช่วยฟาร์มไหมครับ
เพื่อนไม่จำเป็นต้องช่วยฟาร์มก็ได้ครับแค่อย่าคัดให้ฝั่งตรงข้ามไม่มาป่วนเราก็พอต้นเกมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องกดลาดถ้าเขาไม่มาป่วนถ้าสมมติคุณโต้เดินไปฝั่งนู้นอะไป get vision ตรงฝั่ง red อะไรเงี้ยผมจะมีพื้นที่เล่นจะได้เลือกเล่นได้ว่าเขาอยู่ไหน
อ๋ออย่างนี้ผมเดินเข้าไปเลยนะ
ใช่แต่เขาน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะเขาน่าจะอยู่บนกัน
เดินนำไป
อยู่
เข้าเลยเหรอโอ้โห
เขาเวลหนึ่ง เฮ้ยสะบัดแล้วสะบัดแล้ว หมดหมดหมด
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
หมดละหมดละรีแป๊บรีแป๊บ
ผมรอวิ่ง ผมน่าจะชิลครับ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
になってみせるわ。
เมื่อกี้ผมเห็นนะ
หืม
<laughs> อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้โดนละ
自由にライトルトを得られる日が来る。
คือเข้าไปอย่างนี้เลย
เฮ้ยโรเบตได้ไอตัวนี้มันฟิกไปแล้วด้วย เวลหนึ่ง
ยังไม่ สี่เลย ก็คือเราสามารถเลือกเข้าป่าฝั่งตรงข้ามได้เลยอย่างนี้เลยเหรอแบบเดินอยู่ดีก็เดินเข้าไปเลย
ใช่ครับถ้าเรา get vision ตั้งแต่แรกอะเพราะว่าตัวมัน strong ต้นเกม เราได้ต้นมาเยอะแล้วเราต้องไปตบบนแล้วบนมันเก่งมาก
เจ็บจัดอะคือแบบมันโดนผมแบบเจ็บจัด
一緒にトレーニング逃がさないわ。
โอ้โหโดน เออโอเคครับผมไปละ
เฮ้ยล่างล่างล่าง
อย่างนี้ผมลงเลยปะ
เอออันนี้คือขึ้นแล้วใช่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 
อย่างนี้เลยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
この全てが
เราเวทเพลินจัดตอนนี้
悪夢だったの。
โอ้โห 1-3อ่ะหนุ่ม แล้วอย่างนี้โอ้โหป่าเราเวล7
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมัน
เราเวล 3 อย่างนี้คือ
さあ、
เอ้า
テストが始まるよ。
อะไรอะไอ้หนุ่ม ผมมีขึ้นใน5 วิครับ
โอเคครับ
อันนี้คือเล่นด้วยความเคยชินอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
เราไหลไปตามเกมได้นะเพราะเวลาเรากด2กด3เพราะว่า timing มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นครับไล่ kill อย่างเดียวเดี๋ยว late game แล้วก็โดนละ
ใช่เหรอทำไม late game เราโดนอ่ะ
Fanny มันอ่อนเรื่อง object ครับเวลาตีลงตีหลอดอะไรเงี้ยมันไก่ต้องให้ทีมช่วยแบก ต้นเกม kill ได้เยอะ
ライトルトの外は危険だけど、
ผมมา
私がみんなを守るわ。
ต้นเกมนี่คือโหดจัด
ใช่ มันไม่มีใครมาเล่นกับเราแล้วอะ
late เกมนี่คือ ขึ้นไม่ได้ อ๋อ ผมเล่นจะล่าไปละ
ถ้าเวลาเรา ulti แล้วเราโดนซีซีมันหลุดนะเองจะได้
โหมัน warp ใส่เพื่อนเราด้วย อันนี้คือข้อเสียของ Fanny แล้วพี่ใช่ปะตี object ช้า
ใช่ครับ เรื่อง object นี่แหละหนักสุด Fanny
เอ้า เนี่ยกูลงเฉยกูรู้ว่ากูเล่นอาญาอยู่
<laughs> หยีไม่ได้ตลอดนะ
ถ้าสมมติทีมเรามี Fanny แบบเล่นเก่งแบบนี้ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ววะ
เหลือแค่ภาษี late game ครับต้องมีคนแบกอันนี้
ต้นเกมแฟนนีเอาให้
ต้นเกมเอาให้ได้ ใช่
คือมันไปเติมได้ทุกเลนตัวแบบ
ใช่ครับ
โคตร จัด อยากเกิดขึ้นไวมาก
มันบินได้ด้วย
ไอ้ลงปิดหัว ผมไปลงปิดหัว
ไม่เอาทำไมบินผมเลยเอ้า
รวย15วิครับผม โอ้ตอนนี้เขากำลังโหดไปแล้ว โอ้โห 15-0เป็นที่เรียบร้อย
ไปต่อครับไปต่อ
คุณหัวครับ อย่างนี้ไอรีเทลต้องแบกนะเว้ยสกอร์ 3-4-1 โอ้โหไอรีเทลกู ไปแล้วผมลง โอ้
อุ้ยเอ้า
ไอ้ไปเลยอะพี่ <laughs> ทำไมอยู่ดีล่วง
โดนสอยมาสำคัญเลยมันต้องมีบูนี่แหละ Fanny ไม่มีบูมันเล่นยากเพราะว่า energy มันลดไป
คือถ้าไม่มีบูนี่คือเล่นไม่ได้เลย
เล่นได้ครับแต่ว่าเล่นยากนิดหน่อยไม่เอา เนี่ยแก้ระบบไปเนี่ยเราบินมา
ทำไงให้แก๊สหมดขาครับต้องโหดให้โดนเลย
ใช่ มันจะมีเรื่องปาดแบบ True Damage ปาดไปปาดมาอันนั้นสำคัญแล้วก็เราต้องรู้ระยะตัวละครที่เราเจอด้วยว่ามันมีอะไรบ้างมันจ่ายอะไรไปบ้างด้วย CC สำหรับ Fanny มันเจ็บปวดอยู่ถ้าโดน CC เพราะว่ามันสามารถเชือกขากลางอากาศได้
อ๋อคือโดนกลางอากาศเลย
ใช่ครับขอแค่โดน stun ปุ๊บเนี่ย Fanny เชือกขาดได้เลยไม่ว่า stun อะไรก็ตาม
ผมว่ามันตันยากอยู่
ดูดิเนี่ย Fanny มันโดนหลอดตีมันเจ็บ
เดี๋ยวไปดีนะมีผมอยู่ฮิวฮิวฮิว โอ้โห โอ้ โอ้โห ลอดช่องกันเป็นกระดองอื้อหือ
บูมันก็เหมือนบูเรา
ลอยเหลอไม่มีคนถามลอยเหรอวะ
เฮ้ย แล้วก็ Fanny มันสามารถรี energy ด้วยการมาเติม mana ที่บ้านได้นะเราจะเห็นภาพที่แบบ Fanny บินไปบินมาแล้ว warp กลับบ้านบ่อยไหม
แบบสมมติเพื่อนโดนเลนบนปุ๊บเราก็ warp กลับบ้านแล้วก็ไปเติมบนปุ๊บแล้วก็ warp กลับบ้านอีกทีแล้วก็โดดลงล่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสองโอ้โหละลายเลยอะ ไปแล้วโอ้โห
โอ้ยโอ้ยวืดวืด
ปีนหน่อยหนุ่ม ปีนเลยหนุ่มโอ้โห
เนี่ย mana หมดมากลับบ้าน
ไม่ได้พี่มันมา
เอาไหวไหว เรามีฮิวข้อเสียคือเรื่อง
อ๋อ
object กับขึ้นบ้านนี่แหละมันเล่นยากยิ่งไปเล่นหน้าบ้านเราจะโดนป้อมตี
แล้วมันขึ้นบ้านถือว่าง่ายอยู่ป่ะครับตัวมัน โอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ยตัวแรงเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ย นี่ไงตัวนี้แหละนางตัวดีเลย
外の世界にはきっと面白いものがいっぱい。食らいなさい。
อุ้ย แล้วอย่าง Fanny นี้มันมีตัวแพ้ทางอยู่แล้วปะแบบ
ถ้า jungle ด้วยกันเองก็จะเป็น jungle ที่มี CC ในตัวมันจะเป็นพวกแท้งป่าครับเฟดลินอย่างเงี้ย Fanny ไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเป็นแอดเหมือนกัน Fanny มันได้หมดเลยเพราะว่ามันไม่มี CC ขัด Fanny
โหจบไปนี่ว่าเหลือตัวเดียว
อุ้ย GG
โอ้ถ้าแบบในทีมมีผู้เล่น Fanny เก่งขนาดนี้โอ้ยเราก็เล่นเอเจล่าทั้งวันเลยครับเทคนิค Fanny นี้เทคนิคของมันมีอะไรบ้างเหรอครับ
อันดับแรกคือต้องเข้าใจ mechanic ตัวละครครับในการดึง skill 2ในการมันเป็นตัวละครที่ move ในการดึงสลิงไปตามกำแพงอ่ะมันจะเรื่องพวกนั้นน่าสำคัญแต่ว่า Fanny นี่ผมทำคลิปสอนไปหลายคลิปมากเลยนะที่แบบเป็น trick Fanny โดยเฉพาะประมาณ 3-4 คลิปครับในเรื่องของการดึงสลิงปาด
ต้อง
damage มันมีเยอะพอสมควร
ไปดูช่องพี่ลอยเลยนะ ช่องนี้ก็ดูได้
<laughs> ดูได้ครับดูได้
แล้วข้อดีข้อเสียของ Fanny มีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ดีเป็นตัวละครที่เก่งตามผู้เล่นนะครับยิ่งคนเล่นช่ำๆมันเบรกไม่ค่อยได้ข้อเสียคือเก็บ object ช้าแล้วก็แบก late game ไม่ไหวเป็นตัวละครที่ snowball ต้นเกมครับมันจะต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมในการตี
late เกมอะไร
object ตอน late game เพราะว่า Fanny มันตี object ไม่ไหวอันนี้คือข้อเสียหลักๆ Fanny จริงๆ patch นี้ Fanny first pick ก็ไม่แย่นะครับแต่ว่าเราจะโดน CC หนักเอาชัวร์ๆก็ประมาณ
ก็คือใน rank เราก็สามารถหยิบได้เลย
3 pick ก็ได้ชัวร์ๆ pick ที่3
ก็คือถ้ามั่นใจในตัวเองว่าเอ้ยกูเล่น Fanny เก่งมากเลยระดับแบบเก่งระดับพี่ลอยอ่ะก็หยิบ first pick มาได้เลย
ใช่ครับเป็นการฝึกไปในตัวด้วยเวลาเรากด first pick มา
โอเคครับพี่ลอยฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ครับช่องทางการติดตาม TikTok LOYSSS ครับทุกช่องทางเลยครับพิมพ์ไปน่าจะขึ้น LOYSSS
สอน เล่นทุกตำแหน่งเลยป่ะครับ
ส่วนมากจะเป็นสอนเล่น jungle ครับส่วนใหญ่
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่เชิญมาครับ
Loysss